VRZO ฉลองยอดคนดูทะลุ สองร้อย ล้านวิว เพียงคุณกดไลค์เพจ VRZO และแชร์คลิปรายการของเรา ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับสินค้ามากมายจากแบรนด์ VRZO ติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช วี อาร์ โซ ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ VRZO Show Event นะครับผมนั่นก็คือช่วงที่เราจะมานำเสนออีเวนต์หรือแคมเปญที่น่าสนใจและเกิดขึ้นในไทยกันนะผม และตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในงานอีเวนต์เปิดตัวแคมเปญ SME มีตังค์เยอะ
โดยกสิกรไทยค่ะ
อยากจะบอกนะครับว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่เขาจะทำการเปิดแคมป์อบรมครับผม ซึ่งชื่อแคมป์นี่แหละครับผม SME มีตังค์เยอะนะครับผมจะเป็นแคมป์ที่เปิดให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กำลังอยากจะเริ่มทำธุรกิจของตัวเองฮะ
ค่ะ อืม
ได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้จากกูรูที่มีความรู้ความเข้าใจในด้านการทำธุรกิจเลยครับผมถ้าเกิดอยากจะร่วมแคมป์เนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างครับ
อืม ส่งคลิปความยาว สอง นาทีนะคะ ซึ่งรายละเอียดในคลิปเนี่ยก็แค่แนะนำตัวคุณเองสั้นๆ แนะนำธุรกิจที่คุณฝันจะทำนะคะ แล้วก็พูดถึงตัวธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ เสร็จแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึงจะเป็น หนึ่งใน สามสิบ คนที่จะได้เข้าร่วมแคมป์ ซึ่งคลิปนี้นะคะ สามารถส่งมาได้ที่ Facebook ที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยค่ะ หมดเขตการส่งคลิปนะคะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับน้องๆที่มีความฝันอยากทำธุรกิจแต่ยังไม่มีเงินทุนก็มาร่วมแคมป์นี้ได้เลย
แคมเปญนี้คือแคมเปญที่เกิดมาเพื่อน้องๆที่กำลังอยากจะเริ่มมีธุรกิจของตัวเองเลยครับผม
ก็เป็นการสนับสนุนดีๆจากทางกสิกรไทยค่ะ แต่ว่าตอนนี้รายละเอียดงานและความสนุกสนานภายในงานจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีไหม
เออ เอาอย่างนี้เลยอะ
Wonder if I'm coming or going. Am I lost in winter blowing? And when my mind starts to flowing, everywhere I go is.
ทำยังไงถึงเป็นแคมป์ที่น่าสนใจได้มากขนาดนี้ครับผม
ถ้าผมถอยกลับไปนะตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยนั่งเรียนหนังสือเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมาก แต่ถ้าเผื่อมีคนมาบอกเราว่าสิ่งนี้ควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เสร็จแล้วเรามีโอกาสได้นำสิ่งที่เราฟังมาแล้วเอามาทำเอง สิ่งนี้เนี่ยจะเพิ่มความน่าสนใจแล้ว น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือว่าจะมีการแข่งขันกันในระหว่างคนที่อยู่ในแคมป์นี้ว่าเอาสิ่งที่ตัวเองคิดมาเอามาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นผมว่าสองส่วนหลังเนี่ยครับจริงๆแล้วจะทำให้แคมป์นี้เนี่ยเป็นแคมป์ที่น่าสนใจพอสมควร
สามพยางค์
มาเร็วๆ
อ
เอาสามคำนะครับ
ื มโอเคครับ ถ้าอาจารย์ได้เจอกับผู้ที่มีความฝันที่เขามาสมัครและส่งคลิปสองนาทีนี้มาเพื่อร่วมในแคมเปญอันนี้เนี่ยอาจารย์จะพูดว่าอะไรกับเขา
ก็ขายตัวเองให้เก่ง
ขายตัวเลยเหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
เลยนะคือคนที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องรู้จักขายตัวเองขายให้เป็นขายให้เก่งขายให้คนเขาซื้อถ้าซื้อปุ๊บเนี่ยก็มาอยู่ในแคมป์อยู่ในแคมป์เนี่ยเราไม่การันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จทุกคนแต่โอกาสที่จะล้มเหลวเนี่ยเป็นไปได้ยากเรามีตังค์เยอะแต่ไม่ได้ให้ทุกคนนะครับ
ครับ อืม เราให้เฉพาะคนที่มุ่งมั่นจริงๆ
สมควรจะได้สมควรจะได้เดี๋ยวทำตังค์เราหายไปต้องมาคืนเราด้วยนะครับ
อ่า มีคนเคยบอกนะอาจารย์ว่าคนเก่งๆมีเยอะแต่ไม่รู้สินค้าตัวเองขายตัวเองไม่ได้ก็ไม่มีความหมาย
ถูกต้องเลยที่ว่าไม่รู้จักตัวเองเพราะฉะนั้นไปหาคนที่เขารู้จักตัวคุณมากกว่าตัวคุณคนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องมีคนคนหนึ่งที่คอยพยุงคุณตอนที่คุณล้มคนที่คอยฉุดคุณตอนที่คุณกำลังลำบากคนแบบนี้หวังดีกับคุณเก่งกับคุณหาคนนั้นให้เจอแล้วถามเขาว่าเราจะขายตัวเองอย่างไรแต่ถ้าท่านมุ่งมั่นท่านคิดว่าท่านเก่งแล้วไม่ต้องถามใครทำไปเลยแต่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ส่งคลิปมาแล้วกันนะครับพี่น้องครับ
ฮะ อืม นี่สามพยางค์
รอคุณอยู่
โอเคครับคุณมอสเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกูรูของแคมเปญอันนี้ซึ่งจะมาแนะนำเรื่องของการแต่งตัว
อ๋อคือคุณมอสนี่เขาเป็นดีไซเนอร์นะฮะ
เออ
เอาเหรอแล้วว่าเป็นนักร้อง
นะครับ
อย่างอย่างผมเนี่ยฮะ
อย่างมึงมีอะไรเข้ากันบ้างครับ
มีไมค์กับรองเท้า
โอ้โห
คำนวณมาแล้วนะฮะแต่สำหรับน้องที่ยังไม่ค่อยรู้จักตัวเองเนี่ยเราควรจะทำยังไงให้ดูน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นฮะ
พี่มอสเนี่ยก็คือว่าทำเครื่องประดับเพราะฉะนั้นก็คือมักจะแต่งตัวเพื่อที่จะทำให้เครื่องประดับของเราดูเด่น
ครับ
เพื่อที่จะสามารถขาย Product ที่เราดีไซน์ออกมาได้เต็มที่ ก็เหมือนกันก็คือท่านน้องๆ หรือใครก็ตามที่อยากจะเข้าร่วม แต่ยังไม่รู้ตัวตัวเองว่าจะแต่งชุดอะไรดี ก็คือแต่งให้เรียบร้อย แต่ว่าเรียบร้อยเป็นในวิถีคุณที่สามารถโปรโมทแบรนด์ในอนาคตของคุณได้ด้วย
อืมคืออย่างน้อยจะไปขายงานจะไปเริ่มทำธุรกิจเนี่ยต้องมีสิ่งที่เรียกว่ากาลเทศะดูอย่างตัวคุณมอสนะฮะอ่ะลองดูครับดูนะครับ เห็นไหมฮะว่านี่คือ product ของคุณมอสชูตัวสร้อยออกมาให้เด่น
แล้วก็ให้เหมาะกับ
ที่ชัด
SME มีตังค์เยอะกับธนาคารกสิกรด้วย
เนี่ย อันนี้ก็รู้กาลเทศะด้วยอย่างเราเนี่ยคือไม่รู้กาลเทศะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สามพยางค์
มีตังค์เยอะค่ะ
นั่นไงครับผมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้มีใครเข้าตาบ้างหรือยังฮะ
เท่าที่ดูมีนะครับ แต่ว่าผมอยากให้มามากกว่านี้มากกว่า ผมคิดว่าคนไทยที่เก่งๆ แล้วก็เก่งกว่านี้มันมีเยอะ ผมอยากเห็นจนผมตัดสินใจไม่ถูก ผมจะได้ให้ฮะว่าใครที่จะเป็นคนที่มีตังค์เยอะที่สุด
อ่า
อ๋องั้นผมขอไกด์สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่าคลิปที่ดีควรเป็นยังไงฮะ
ขายตัวเองบอกว่าเราอยากทำอะไร มีความมุ่งมั่นแค่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะไปที่จุดนั้นได้อย่างไร
สามพยางค์จะพูดว่าอะไรครับ
มีตังค์เยอะครับ
เอ๊
โอ้โหตามสโลแกนนะ
ตาม
เราเป็นร้านหนังสือ digital bookstore ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
อืม เรียกกันง่ายว่า อีบุ๊กนะครับผมอ่ะ
อ่ะในแคมป์เนี้ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยฮะเราจะเผยกลยุทธ์อะไรให้กับน้องๆบ้าง
ถ้าเป็นเรื่องที่ผมถนัดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชัน หรือว่าการทำ marketing บนโซเชียลเน็ตเวิร์กถ้าเกิดเราทำธุรกิจขึ้นมาธุรกิจสมัยนี้ต้องทำยังไงเพื่อให้มันถูกใจคนรุ่นใหม่ๆที่ที่มีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ บนพวกมือถือหรืออะไรต่างๆ พวกนี้ครับ
งั้นถ้า VRZO จะขยายควรทำไงดีครับ
อันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันทีหลัง
สามพยางค์
รวยจริง ๆ แล้วกันครับ
อ๋อ
แคมป์ที่จัดขึ้นมาเนี่ยนะฮะจุดเด่นของมันคืออะไรฮะ
จุดเด่นเนี่ยแน่นอนเข้าแคมป์แล้วเนี่ยมาเจอกูรูและกูรูปากจัดด้วย
ปากจัดเนี่ยคือเขาเผยให้รู้หมดนะ
ถูกต้องแต่จริง ๆ สาระสำคัญมันคืออย่างนี้ โจทย์ธุรกิจของลูกค้า SME เนี่ยทุกคนเนี่ยมีความฝันอยู่แล้ว ก็เขียนแผนธุรกิจอยากทำมีประสบการณ์อะไรต่างๆทำไปแล้วเนี่ยเจ๊งไม่น้อย
ผมเคยไปอ่านมานะครับคุณจอนะฮะว่าใครๆก็ตั้งบริษัทได้แต่เขาบอกในปีต่อมาเนี่ยมันจะเหลือรอดแค่ประมาณ
ใช่
สองเปอร์เซ็นต์ เองนะ
และเทคนิคในการให้มันอยู่รอดเนี่ยมันต้องมีวิธีมีความแตกต่างด้วยเงินทุนเนี่ยแบงค์ช่วยดูเป็นหุ้นส่วนให้
อ๋อไม่
แต่ได้เงินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าธุรกิจจะไปต่อได้ยาว
จำจริงฮะ
เพราะฉะนั้นกูรูเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในแคมป์เนี่ยครับช่วยกันฟังและช่วยกันให้ความเห็นความเสี่ยงเรื่องนี้ต้องจัดการนะ
ติดตรงนี้นะ อืมก็เหมือนอาจารย์คอยเตือนเรา
ถูกต้อง
สามพยางค์
เ
รีบมาเร็ว
เออ
เจ้าของร้าน Bake a Wish Japanese Homemade Cake ค่ะ
เราทำยังไงให้แบรนด์ Make a Wish ของเราเนี่ยฮะสามารถเติบใหญ่ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วภายในเวลา สาม ปี
เรื่องนี้ก็ขออุบเป็นความลับค่ะ
อ้าว
ความลับทางธุรกิจคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะสมมุติว่าให้เราแชร์ทำไม
ยังบอกไม่ได้ค่ะ
VRZO ถึงเป็นบริษัท production ออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดเพราะเรามีความมุ่งมั่นที่จะเติบโตขึ้นไปครับคุณจอร์จ
ความจริงคือเราหน้าด้านนะทำไปเรื่อยๆเพราะอยากทำ
สามพยางค์
มาให้ได้ โอเค
คุณเปอร์เนี่ยมาเกี่ยวโยงอะไรกับแคมเปญในวันนี้ฮะ
เอาจริงๆนะครับ
ฮะ
ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับ ผมมาเป็นพิธีกรเฉยๆ คือจริง ๆ แล้วแคมเปญนี้เนี่ย เดี๋ยวจะต่อยอดไปเป็นเรียลิตี้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมจะทำหน้าที่ดูแลคน
อืมฮะฮะ
เก้า คนนั่นแหละครับ ในการแข่งขันเรียลิตี้
เห็นไหมล่ะเกี่ยวแล้ว
ก็คืออยู่ดูแลไม่ให้เครียดเกินไป
อ่าหิวไหมคุณเปอร์อ่านวดกลับบ้านหรือยังเดี๋ยวขับรถไปส่งนะ
นวด
ตอนเช้ากาแฟไหม
โอ้ยพอแล้ว
แล้วก็ไปแข่งขันในรายการทีวี
สามพยางค์
โอ้โห อ้าวพูดไปแล้ว ผมกำลังโอ้โห ไอสิ่งที่คุณพูดอยู่เมื่อกี้
Wonder if I'm coming or going. Am I lost in winter blowing? And when my mind starts to flowing, everywhere I go is you. Sometimes I sit here and wonder how we'll be such a splendor to hold you tight in my arms now.
และนั่นนะครับผมก็เป็นบรรยากาศภายในงาน SME มีตังค์เยอะนะครับผมโหน่าสนใจมากๆเลยนะฮะอย่าลืมนะครับว่างานแคมเปญอันนี้
มีตังค์เยอะ ค่ะ
SME มีตังค์เยอะเนี่ยเป็นงานแคมเปญที่สำหรับน้องๆและคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจบออกมาหรือกำลังจะจบเนี่ยและอยากมีฝันเป็นของตัวเองเอาตรงๆพวกเราสนับสนุนนะฮะ
มากๆเลย
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะฮะทั้งผมและทับทิมเนี่ยเราก็เริ่มทำงานกันตั้งแต่ม.ปลายอ่ะผมก็เริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยตั้งแต่ตอนม.ปลายตอนนั้นผมมีทุนน้อยเราก็เริ่มจากน้อยๆฮะอย่างของคุณก็เริ่มจากธุรกิจเล็กๆเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะเมื่อคุณมีฝันนะฮะจงเริ่มทำฝันของคุณเลยเมื่อคุณคิดอยากจะเริ่มทำมัน
ก็ง่ายๆเลยนะคะอย่าทิ้งฝันตัวเองนะเอาฝันของคุณเนี่ยมา
นะ มาใส่ฟัน
ไม่ใช่มาใส่ในคลิปความยาวสองนาทีเนี่ยแหละนะคะที่จะโพสต์ลงใน
<laughs> ครับ ครับผม
Facebook ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะเพื่อบอกเล่าว่าคุณคือใครใครคือคุณแนะนำตัวเองแนะนำธุรกิจและความฝันของคุณนะคะว่าคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรแนะนำขั้นตอนการทำธุรกิจและสุดท้ายบอกเหตุผลว่าเพราะอะไรและทำไมคุณถึงจะเป็นหนึ่งในสามสิบคนที่จะได้ไปแคมป์ SME มีตังเยอะทางกรรมการนะคะก็จะคัดเลือกสามสิบคนค่ะแล้วก็มาดูกันว่าคุณเนี่ยจะติดสามสิบคนที่ได้ไปแคมป์ดีๆอย่าง
อืม
SME มีตังเยอะหรือเปล่านะคะ
อืมซึ่งผมอยากจะบอกนะครับว่าตั้งแต่เราทำ VRZO เนี่ยก็มีน้องๆมาปรึกษาผมเยอะนะ
เรื่องธุรกิจนะ
เรื่องเกี่ยวกับเริ่มธุรกิจนะฮะแล้วก็ให้คำปรึกษาไปซึ่งแต่ละคนก็จะมีปัญหาคือเรื่องทุนนี่แหละผมเลยอยากจะบอกนะว่าผมชอบแคมเปญอันนี้มากเพราะว่ามันทำให้ผมเนี่ยสามารถจะแนะนำน้องๆได้แล้วว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ตอนนี้คุณจะเริ่มยังไงดีนี่เขามีโครงการดีๆอย่างนี้มาให้ได้ไปศึกษาแล้วก็ไปร่วมสานฝันว่าคุณจะได้ทุนไปเปิดธุรกิจของคุณเองหรือเปล่านะครับผมทางนี้ทั้งนั้นนะครับฝันของคุณจะเป็นได้หรือเปล่าเนี่ยการที่คุณอยู่นิ่งๆเนี่ยฝันไม่มีวันเป็นจริงได้ครับฝันต้องเกิดจากการขับเคลื่อนจากตัวคุณเองครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมครั้งหน้าจะมีอีเวนต์อะไรหรือมีแคมเปญอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ
ก็โปรดติดตามได้กับตอนไปของรายการ วี อาร์ โซ Show Event นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
มีตังค์เยอะ มีตังค์เยอะ มีตังค์เยอะ